มารับชมกันต่อครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับกับภารกิจกู้เจ้า รถขุดจิ๋วครับโกเบโก้ เอช เค สี่สิบคันนี้ครับผม ที่เห็นครับเป็นแค่ อุปกรณ์บางส่วนครับของเจ้ารถขุดจิ๋ว ตัวจริงอยู่ด้านนี้ครับอย่าตกใจนะครับหลายคนอาจจะตกใจว่าเฮ้ยมันดึงรถยังไงวะได้แต่ฝากระโปรงมาฝากระโปรงข้างอ่าตัวจริงอยู่นี่ครับ ในคลิปที่แล้วนี่ดึงโซ่ขาดไปหลายท่อนเลย นะครับเกือบจะขึ้นแล้ว แต่ว่าดินมันไปอัด ตรง ผานหน้าครับทำให้มันดันดินตัวเองเอาไว้ แล้วก็จังหวะจะไปแล้วแหละแต่โซ่ขาดซะก่อนครับตอนนี้ เปลี่ยนมาผูกที่ผานหน้า ของรถขุดจิ๋วคันนี้ครับ รถดึงก็ยังเป็นเจ้าโกเบโก้หนึ่งสองศูนย์ครับ ระยะ ระยะดึงก็ร้อยเมตร ทีแรกอยู่จุดนี้ครับอยู่จุดตรงนี้แล้วดึงไป ดึงไปได้ประมาณสองเมตรครับ ประมาณสามช่วงตัว แล้วก็ไปอยู่จุดตรงนี้ ทางทีมงาน ของเฮียเบิ้ม นะครับรถขุดคันนี้มาช่วยคูโบต้าแต่ตัวเองติด คูโบต้าอยู่ฝั่งนู้นคูโบต้าก็ยังไม่ขึ้นนะครับยังติดลมอยู่ เอารถขุดจิ๋วคันนี้ขึ้นให้ได้ก่อน แล้วค่อยกู้คูโบต้าต่อ เอาละครับเริ่มการดึงต่อครับ ไปแล้ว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 ครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ โว้ขาดอีกแล้ว สลิงขาดอีกแล้วครับ ต่อโซ่ครับ เอาลุ้นกันต่อครับให้กำลังใจกันต่อครับเชียร์กันต่อ เตรียมตัวครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว เอาไปแล้ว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 เอาเอาเอา เอาเอาขึ้นแล้วขึ้นแล้วฮึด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  เดี๋ยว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  เอาเอาเอา ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ไปได้ไกลแล้วครับไปได้ไกลแล้ว เอาเอาไปแล้วไปแล้ว เอาเอาไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับเอาไปแล้วครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห เอาเอาเอา เอาแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เดี๋ยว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  โซ่รถโซ่รถครับฝั่งโน้นครับ โอ้โห ดุเดือดเลย
ตรงแอ่งเลยดื้อ ตรงทางอ่ะ มันเบี้ยวไปทางนู้นดิ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เป็นไงพี่
นิดเดียว
รู้สึกยังไงบ้าง
ขึ้นแน่นอน
ตื่นเต้นไหม <laughs> ผมว่ากองเชียร์ตื่นเต้นกว่า
ไอเอาจอบหนีแล้วนี่ จอบจมแน่นอน เพราะมันดึงปัดอย่างนี้ดิ
<laughs> กองเชียร์อย่าไปไหนครับ ปวดท้องหนักท้องเบาอั้นเอาไว้ก่อน เอาเอาต่อ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับ ไปแล้ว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 ไปเลยไปเลย สุดมือสุดมือครับ
มันมัน จอบแจ้งมัน เอาพี่ไปหาเอา เฮ้ยจอบจมแล้วนี่
เอาไป
เร็วเร็วเร็ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเลยอย่าหยุด <laughs>
อีกอีกอีกเอาอีก ไปไปไป จอบจมแล้ว เฮ้ย เรารถสไลด์หนีเขาหน่อยไหม เอ๊ะ รถสไลด์หนีนี่นะ
ย่นสลิงก็ได้ ย่นสลิงก็ได้เดี๋ยวแมคโครเดินมาอีก พี่เดี๋ยวเดี๋ยวโยนสลิงก่อน
ก่อนนะ เดี๋ยวลองเอาเอาพวกเกียร์กวางดึงรถไถมาก่อนให้มันไถรถเกี่ยวน่ะ
ฮะ
ลองดึงลองดึง ลองดึงรถเกี่ยวมาก่อนมันจะมาไหม
อ๋อหยุดไว้ตรงนี้ก่อนบอกผู้ใหญ่
หยุดไว้นี่ก่อนแล้วก็ดึงดึงตรงๆมาเนี่ย
อ๋อให้ให้รถขุดจิ๋วลองดึงคูโบต้าดูก่อน เอาละครับ โอเค เดี๋ยวให้ทีมงานเตรียมโซ่เตรียมสลิงมาผูกก่อนนะครับผม คือตอนนี้นะหยุดรถขุดจิ๋วไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเอาลองเอารถขุดจิ๋วดึงคูโบต้าดูก่อนนะครับ ทีมงานกำลัง จะเอาสลิงมาผูกกับคูโบต้าแล้วก็จะให้รถขุดจิ๋ว
ฮะ
นะครับดึง
ฮะ
ก็ถือว่าปลอดภัยเนาะพี่
ปล่อยขึ้นไม่ได้ปล่อยไว้สงกรานต์นู่นเหรอ
ฮะถือว่าปลอดภัยแล้วใช่ไหม
ได้แล้วได้แล้ว
ตอนนี้ทั้งคนทั้งรถนี่มอมแมมหมดเลย อ้าวดับแล้ว อ่าโอเคนะครับผมยังไงเราตามต่อกันคลิปหน้าครับตี๋เล็กสายมันครับสวัสดีครับ